เวลาเราอยากจะบอกว่าทั้ง ๆ ที่คำว่าทั้ง ๆ ที่ก็คืออย่างเช่น ทำงานทั้งที่ยังง่วงอยู่หรือแบบว่าไปเที่ยวทั้งข้างนอกทั้งที่ยังเงินก็ไม่มีอะไรครับเราจะพูดว่ายังไงนะครับวันนี้มาเรียนรู้การพูดคำว่าทั้ง ๆ ที่ทั้งที่ยังนะครับในภาษาเกาหลีเขาพูดกันแบบนี้ครับ 안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean2gether วันนี้ก็มาพาเพื่อนๆนะครับเรียนรู้กับไวยากรณ์ 니은 채로นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างใช้ง่ายก่อนกันเรามาดูโครงสร้างของมันก่อนนะครับก็คือการใส่อึนเนี่ยเราจะใส่เมื่อคำกริยานั้นๆเนี่ย มันมีตัวสะกดนี่นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า먹다ก็ใช้먹은ใช่ไหมครับส่วน신다ก็ใช้신은อย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าไม่มีตัวสะกดนะครับเราก็จะใส่니은เข้าไปครับแล้วเติม채로โดยที่로เนี่ยเราก็ถ้าในภาษาพูดเนี่ยเขาจะละได้นะครับก็คือจากเป็น는 채로ก็อาจจะเป็น는 채เฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้านหลังเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราอยากจะบอกว่า 신발은 신은 채로 방에 들어가지 마 ซึ่งเมื่อกี้ผมก็บอกว่า신발มันเป็น รองเท้านะเพราะฉะนั้น신발은 신은 채로สังเกตว่า신다หมายถึงแบบสวมนะโดยจะใช้กับ พวกรองเท้านะครับ신다นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเมื่อกี้ผมบอกว่า신은 채로นะครับก็คือทั้งที่ยังสวมอะไรครับก็คือ신발นะครับ신발은 신은 채로 방에ก็คือ방หมายถึงห้องนะครับ들어가다ก็คือเข้าไปนะ가다ไม่มีไปนะ들어เข้านะ들어가다มี들어오다เข้ามา들어가다เข้าไปนะคราวนี้ก็เลยบอกว่าอย่าเข้าไปในห้องทางที่ยังอะไรครับทางที่ยังสวมรองเท้าอยู่นะครับ신발은 신은 채로 방에 들어가지 마ซึ่งเห็นผมลงท้ายคำว่า들어가지마ไม่ใช่가지마세요หรือว่า ก็คือมันเป็นการพูดแบบว่าเหมือนพูดกับเพื่อนหรือพูดกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่แบบฐานะทางสังคมต่ำกว่าเรานะอย่าพูดกับหัวหน้านะอย่างเช่น들어가지마อย่างนี้ไม่ได้นะต้องเป็น들어가지 마세요นะเพื่อที่จะได้สุภาพขึ้นนะเรื่องรูปแบบการใช้งานก็จะใช้อย่างนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมง่วงมากเลยนะง่วงมากเลยนะนอนประมาณ ตี 3ตี 4ตื่น6 โมงเช้าเงี้ยง่วงจัดนะดูลูก <laughs> โอเคคราวนี้สมมติผมบอกว่าสมมติว่าเราง่วงเนี่ยแต่ว่าง่วงก็ยังต้องทำงานหรือว่าแบบทำงานทั้งที่ยังง่วงอยู่นะเรามาดูกันดีกว่านะครับเรามาดูหลักการคิดดูวิธีการคิดดีกว่าสมมติเราคิดในหัวกันนะ ติ๊กต็อกมันมี2ประโยคต้องไหมง่วงแล้วก็ทำงานใช่ไหมทำงานสมมติเราใช้ทำงานใช้일해요ง่วงใช้อะไรครับ졸리다นะหรือว่าชนเวลาผันเราจะผัน졸려요ใช่ไหมคราวนี้졸리다มันมีตัว สะกดหรือเปล่านะ졸리다ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมบางคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะเราใช้졸리다ก่อนหรือทำงานก่อนถ้าเราบอกว่าทำงานถ้าเป็นภาษาไทยปกติใช่ไหมมันต้องมีการหลักการคิดว่า ทำงานทั้งๆที่ยังง่วงหรือแบบ ถ้าเราจะพูดว่าง่วงทั้งๆที่ยังทำงานมันก็แปลกๆต้องไหมทำงานทั้งๆที่ยังง่วงอันนี้มันภาษาไทยมันเป็นอย่างนี้นะแต่ภาษาเกาหลีมันจะเป็นแบบ ทั้งที่ยังง่วงอยู่แต่ว่าเราก็ทำงานแต่เวลาเราแปลเราต้องแปลแบบว่าตามแบบความหน้ามันจะเป็นนะครับไม่ใช่แบบแปลหน้าหลังแปลหลังหน้าเพราะว่าลำดับโครงสร้างภาษาไม่เหมือนกันนะโอเคเราได้มาแล้วนะง่วงนะ 졸리다ใช่ไหมเราก็ใส่ตามรูปแบบที่ผมบอกไปเลยถ้ามีตัวสะกดใช้อึนไม่มีตัวสะกดใช้นีอึนเราจะเอานีอึนมาเติมก่อนก็คือ졸리다ก็ใช้อะไรครับ 졸린 채로นะโดยจะโลจะฝึกแบบว่าตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะเริ่มจากฝึกแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ 졸린 채로แล้วอะไรต่อครับ 일해요นะ 졸린 채로 일해요นะก็คือ ทำงานทั้งๆที่ยังง่วงอยู่เลยเนี่ยง่วงนะฮะหรือว่าสมมติลองฝึกด้วยกันวิธีฝึกอีกแบบนึงที่ผมแนะนำเพื่อนก็คือลองเปลี่ยนด้านหลังดูก่อนนะครับเราใช้졸린 채로แล้วก็ได้ครับสมมติเป็นทำกับข้าวนะ요리해요หรือว่ากำลังทำกับข้าวทั้งที่ยังง่วงอยู่นะ졸린 채로แล้วก็요리하고 있어요อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนด้านหลังไป ขับรถทั้งที่ยังง่วงอยู่อันนี้อย่าทำนะครับอย่าหาทำนะสมมติแล้วก็ 졸린 채로นะครับแล้วก็ขับรถไปครับมันก็จะมี운전นะฮะ운전하고 있어요นะกำลังขับรถทั้งที่ยังง่วงอยู่ไม่ดีนะครับ อันนี้เห็นไหมใช้ง่ายครับหรือจะเปลี่ยนเป็นออกกำลังกายทั้งที่ยังง่วงอยู่졸린 채로 운동하고 있어요นะครับหรืออันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นคำกริยาอื่นแล้วก็ยึดหลักการเดิมนะครับมีตัวสะกดก็ใส่อึนไม่มีตัวสะกดก็ใส่นีอึนเข้าไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างในเกาหลีเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์นี้นะก็คือทำงานทั้งที่ยังหิวอยู่นะหิวข้าวมากเลยเที่ยงแล้วบางทีเขาเรียกว่างานมันติดพันบางที่เกาหลีก็แบบเป๊ะนะพอถึงเที่ยงปุ๊บเอ้ยเลิกว่างแต่บางที่ก็คือแบบเที่ยงแล้วแต่แบบรถยังมารับไปกินข้าวมีแล้วก็ทำงานรออะไรเงี้ยซึ่งแต่จริงๆไม่ค่อยเจอแต่มันก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็คือถ้าเราบอกว่าอะไรครับทำงานทั้งที่ยังหิวข้าวอยู่เลยเนี่ยทำงานทั้งที่หิวข้าวข้าวก็หิวงานก็ทำเราก็แยกวิธีการคิดนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือแยกมาก่อนมันมีหิวแล้วก็ทำงานนะ แต่นึกภาพนะหิวคือแพโกพืตะนะแพโกพืตะนะ โดยถ้าแปลตกโกพืตะแปลว่าว่างนะท้องว่างนะแพโกพืตะใช่ไหมครับแล้วก็ทำงานอีเดโยนะอีดาตะนะคราวนี้แพโกพืตะ คือจริงๆอีราตะหรือว่าอีเรโยนะเป็นอิลเฮโยนะอิลฮาตะนั่นแหละแต่ว่าเกาหลีจะพูดแบบรัวๆ오늘 일하네 오늘 일해요 일해ก็คือ ออกอีเรอีเรนะอย่างนี้นะครับ สระแอสระเอเกาหลีเขาจะใช้ใกล้ๆกันนะแบบแทบจะแยกไม่ออกแล้วแหละนะคราวนี้ หิวว่าไงครับแพโกพุตะนะแพโกพุตะไม่มีตัวสะกดถูกต้องไหมก็ใส่นีนเข้าไป배고픈 채로 일해요 배고픈 채로 일해요นะลองฝึกพูดพืชจังครับ แป๊ว ลองฝึกลิ้นพันกัน ลองฝึกพูดตามช้าๆดูนะผมจะพูดให้ฟังช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ พูดตามไปเลยออกเสียงดังไม่ต้องอายใครนะครับ เพราะว่าเราหัดเนาะ ได้ไม่ได้เป๊ะไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรนะ 배고픈 채로 일해요 배고픈 채로 일해요 นะ 배고픈 채로 일해요 นะทำงานทั้งที่ยังหิวข้าวอยู่ เอาละครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆสามารถนำไปฝึกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็รับประกันว่านะฝึกทุกวันมันก็จะดีขึ้นแน่นอนเนาะเหมือนเราพูดคำว่า 사랑해요 사랑해요 นะแต่แรกอาจจะพูด사랑해요พูดไปว่า사랑해요 감사합니다 พูดทุกวันมันก็คล่องติดลิ้นติดหูติดปากนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ그럼 다음 이 시간 또 만나요 안녕 สวัสดีครับผม